สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับวันนี้เราอยู่กับตัวของกล้องบันทึกนะครับตัวนี้ด้านหน้านะครับถ่ายที่ สอง เค นะครับด้านหลัง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับตัวนี้ทัชสกรีนด้วยนะครับสามารถที่จะเปิดดูกล้องหลังได้นะครับแล้วก็นะครับเอานิ้วกวาดได้นะครับ อ่าข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับกวาดนิ้วได้นะครับ ตัวของกล้องเองนะฮะเอ่อนอกจากจะถ่ายวิดีโอได้แล้วนะครับพักหน้าจอนะครับผมเปิดหน้าจอนะครับ เอ่อ ใส่การ์ดนะครับแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยนะครับมาพร้อมชุดวัดแรงดันแบตเตอรี่นะครับต่อผ่านฟิวส์เลยนะครับ มีอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เราจะนำเสนอก็คือเรื่องของกล้องรอบคันนะครับโดยที่ เราไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับใช้แค่กล้องบันทึกรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับแล้วก็การติดตั้งกล้องก็ง่ายดายมากมีกล้องหลังแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับส่วนกล้องหน้าก็คือตอนนี้ถ่ายอยู่แล้วนะครับเราใส่เกียร์ถอยหลังครับ นะฮะ ก็จะมีกล้องหลังนะครับ กว้างพอสมควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้จะเป็นอาราวิวนะครับเดี๋ยวให้ดูวิธีการทำงานของเขานะครับ กล้องจะทำการแพนนะครับภาพออกไปนะครับประมาณห้า ประมาณ สามถึงห้า เมตรนะครับ นะครับแล้วเราก็คันนี้ก็จำลองเป็นรถเรานะครับโดยประกาศผ่านการตั้งค่าแล้วนะครับคาลิเบรตแล้วนะครับใส่แถงลงไปนะครับนี่ฮะ แล้วก็ สะท้อนนะฮะเดี๋ยวผมปรับมุมกระจกก่อนนะฮะ ใส่กระหลังลงไปนะครับนี่ฮะ เราก็จะเห็นตัวของรถเรานะครับ ไหลลงไปนะครับ อ่านะครับเหมือนกับเราติดกล้องรอบคันเลยครับแต่จริงๆแล้วเราติดแค่กล้องหลังตัวเดียวนะครับตัวนี้ นะฮะปรับมุมกล้องก่อนมันสะท้อนเยอะนะฮะ นี่ครับ ว้าไปนะครับ อ่านะครับ ขึ้นเกียร์นะครับ ก็เป็นกล้องหน้านะครับนะครับใส่เกียร์ด้านหลังนะครับ ไหลไปเลยนะครับปึ๊บนะฮะ อ่านะครับ นี่ฮะเห็นรถนะฮะสีดำนะครับ นั่นเหมือนกับเราเนี่ยนะฮะ มีนะครับกล้องรอบคันเลยนะฮะโดยที่เราใส่แค่กล้องหลังแค่ตัวเดียวเองนะครับ ใส่เกียร์ด้านหลังครับปุ๊บ นะครับท้ายผมกวาดลงมาแล้วครับ อ่านะครับ นี่ฮะเราเห็นเลยนะครับถ้าถอยเราถอยไม่เยอะมากพอนะครับมุมมันก็จะไม่ได้ทำเป็น สามร้อยหกสิบ ให้นะครับ เดี๋ยวผมถอยให้ลึกหน่อยนะครับ เนี่ย ตัวภาพมันจะแผ่นออกไป สามถึงห้า เมตรนะครับ เราก็ถอยเข้าไปใน ตัวของ พื้นที่นะฮะที่ภาพมันจำลองให้เราดูนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เสียงจากเซ็นเซอร์ถอยหลังผมนะฮะ นี่ฮะ มีกี่ชนท้ายครับ แนวกันชนท้ายมาแล้วนะครับ เราถอยหน่อย นี่ฮะ เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรา ต่อไปนี้ก็ ลูกค้าที่ติดตั้งกล้องรอบคันนะครับ เราก็มีจำหน่ายนะแต่ตัวนี้เราก็มีจำหน่ายนะครับ ราคาก็ถูกมากนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ใต้คลิป YouTube Facebook นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ลูกค้านะครับสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ ร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับศูนย์แปดแปดนะครับสองแปดหกสามหนึ่งแปดเก้านะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับ พวกคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับ เราเข้าสามารถเข้าไปดูได้นะครับ นี่ฮะ ภาพจริงๆแล้วมันจะไม่ ไม่บีบกว้าง แบบนี้นะฮะมันเป็นภาพตรงปกติแต่ว่าตัวของซอฟต์แวร์กล้องนะฮะทำการบีบภาพ ให้เป็น wide screen นะครับ ชัดนะฮะเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยนะฮะไอตัวกล้องด้านหน้าเนี่ยเป็น สอง เค นะฮะ ถอยไป ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ด้วย งบประมาณใช้ไม่เยอะด้วยนะครับ อ้าวนะครับลูกค้าสนใจนะครับศูนย์แปดแปดนะครับสองแปดหกสามหนึ่งแปดเก้านะครับรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็เรามี Facebook มี ไลน์นะครับมี YouTube นะครับ สวัสดีครับ